What a strange case.
อุ๊
If I hadn't read it,
ถ้าไม่ได้อ่านก็
I wouldn't believe it.
คงจะไม่เชื่อ
These disappearance cases are so far apart from each other.
การหายตัวไปของคน เหล่านั้นมันดูแปลกประหลาด มาก
Each missing person has nothing in common with the previous.
ผู้สูญ ผู้สูญหาย แต่ละคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย
Is it a coincidence, or is someone responsible for these acts?
เหมือนเป็น เรื่องบังเอิญ หรือมี ใครต้องการ จะทำให้เป็นแบบนี้กัน อะไรอะแสดงเป้าหมาย คุณต้องเปิดใช้งานรายการของเป้าหมาย เปิดใช้งานดิอือเป้าหมายทั้งหมดของคุณสำหรับการตั้งแคมป์ โอเค ตะเกียง ตะเกียง เอ่อ ไหนอะหาตะเกียง อุ้ย เข้าไปได้ไหม เอาไม่ได้ อู้เห็น เห็นเงาตัวเองด้วย แต่ไม่เห็น ไม่เห็นขาว่าอะไรเนี่ย ขาหาย เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรสำนวนคดี อ๋อ
Did he leave without his shoes?
เขาออกไปโดยไม่สวมรองเท้า ออกไปโดยไม่สวมรองเท้าอย่างนั้นเหรอ อะไร อ๋อเฮ้ย มีให้อ่านด้วย ดิกิยะ อายามากุจิ อายุยี่สิบหก สถานที่แคมป์โมริโนซาโตะ รายงานเช้าตรู่วันจันทร์ ผู้จัดการของแคมป์โมริโนซาโตะ สังเกตว่าแขกที่พักอยู่ที่จุดยี่สิบสาม ไม่กลับไปที่เต็นท์ของเขาตั้งแต่เมื่อคืนก่อน ข้าวของของเขากระจัดกระจายรอบเต็นท์ แต่ถุงนอนของเขากลับไม่ได้ถูกแตะต้องเลย แขกคนอื่นมองว่าเขาเดินไป เขาเดินเล่น <laughs> ในป่าวันก่อน แต่หลังจากนั้นก็ไม่ ไม่เห็นเข้าอีกเลย ไม่เห็นเข้าอีกเลย โอเค อ่านถูก <laughs> คิดว่าอ่านผิด เราไม่สามารถติดต่อเขาได้เนื่องจากพบโทรศัพท์ของเขาอยู่ในกระเป๋าที่เต็นท์ของเขา และพบร่อง และ <laughs> ร่องเหรอ พบรองเท้าของเขา อยู่ด้านนอกเต็นท์ด้วย ถูกลักพาตัวดิ เออ ใช่เลย เดี๋ยว ถูกลักพาตัวแหละ เออ เรากดออกตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว E วางลง โอเค ว่าแต่อะหืม โทรศัพท์ อ่ะหยิบขึ้นมา เอาลืมตรวจดูเลยไหนดูดิ ตรวจดูอะไรอีก
This is what bothers me.
นั่นช่วยให้ฉันกังวลจริงๆมีเหตุการณ์ที่คล้ายกัน
Three more similar events have taken place in the same camp.
เกิดขึ้น อีกสามเหตุการณ์ในแคมป์เดียวกัน
A teenage girl student,
เด็ก
a middle-aged man,
นักเรียนหญิงวัยรุ่นวัยรุ่นกลางคน และหญิงหญิงวัย
and a hiker middle-aged woman.
กลางคนที่เป็นนักปีนเขา
Nothing in common.
ไม่มีอะไรเชื่อมกันเลย
The only constant person in these stories
คนเดียวที่อยู่ ในเรื่องนี้ตลอดก็คือผู้จัดการของแคมป์
is the manager of the camp.
เฮ้ย
He has an alibi for each of these times.
เขามีข้อแก้ตัวสำหรับแต่ละช่วงเวลานี้เสมอ
Nothing to connect him with the cases.
ไม่มีอะไรเชื่อมโยงเข้าเขากับคดี อ่า เขาวางแผนเก่งอะดี เออ โคนันน่ะ วางแผนฆ่าคนไง แล้วก็ อ่า เดี๋ยวนะ อุ้ยมาไวจัดเลยวะ โอเคเรา ตรวจดูก่อน
All the things I'll need for this trip
ของที่จำเป็นใช้ในการเดินทางอยู่ในกระเป๋าใบนี้หมดแล้วโอเคหยิบมา
are in this bag.
เมื่อจำเป็นแล้วเราก็ต้องออกไปสิครับเออครบอ่ะเดี๋ยวนะกุญแจรถหนังสือ เองต้องใช้หนังสือด้วยเหรอเพื่อนแล้วประเด็นคือมันเปิดอะไรยังไงล่ะครับ หนังสือนี่ไง ตรวจดู
Maybe I should take this book with me.
บางทีฉันก็เอาหนังสือเล่มนี้ไปด้วยมันจะ ช่วยให้ฉันนอนหลับ
It will help me fall asleep.
ได้ อ่าใช่เลยฮะผมอ่านหนังสือก่อนนอน ช่วยได้ดีเลย แล้วก็กุญแจ อ่าเพื่อนทำไมเอ่ออ๋อนี่ไงกำลังจะบอกเลยว่า เดี๋ยว
These are the keys to my car.
กุญแจรถอยู่นี่
I will need them to drive there.
ต้องให้มันเพื่อฮะ เมื่อกี้มันเขียนว่าอะไรวะ
These are the keys to my car.
ต้องให้มันเพื่อ
I will need them to drive there.
ขับรถไปที่นั่นวัฏวักอะไรวะเนี่ย <laughs> คำแปลทำไมดูแปลกๆนะฮะ ตะเกียง อ๋อใช่เราแคมป์มาเดินตอนกลางคืนต้องการตะเกียงว่าแต่มันไม่น่าอยู่ในห้องน้ำมั้ง เดินมารอบหนึ่งแล้วไม่ใช่แฮะ เพื่อนเองช่วยเอาของไว้ในที่ที่มันแบบแบบเห็นง่ายๆหน่อยได้ไหมอ่ะ นี้นี่ปะทำอะไรได้ปะไม่ได้อีก ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้บ้านตัวเองแท้ๆมึงเปิดเข้าไม่ได้จริงดิอันนี้ ตะเกียงแน่นะเพื่อนไม่ใช่ว่าแปลผิดเป็นเป็นอย่างอื่นนะโอ้โหต้องมาหาตะเกียงในบ้านตัวเองอีกแม่เจ้า หนังสือไม่ใช่ถ้วยชาเหรอ เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ แล้วตะเกียงเองเอาไปซุกไว้ไหนวะฮะบ้านห้องมันก็มีอยู่แค่เนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ะโอเคไปละกัน <laughs> หาไม่เจอว่ะไปเออออกดีกว่า
I can't leave without my camping lantern.
ยังไม่ สามารถได้ยังไม่ได้อ้าตะเกียง พี่ชาย เองเอาตะเกียงไปซ่อนไว้ไหนอะ วันนี้จะหาเจอไหมเนี่ยเดินวนอยู่ที่เดิมนะฮะเนี่ยมันไม่มีอะตะเกียงอะข้างบนก็เปิดไม่ได้ มองไปทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวเอ้ยเอออะโอ้โห มันอยู่ตรงนี้หรอกเลย แม่โอเคได้แล้วครับผมตะเกียงโอเคไปไปดีกว่า
I got everything I want.
เดี๋ยวเวลาออกเดินทางไป สวย
Time to get going.
เออไป going โอ้ถึงแคมป์แล้ว โอเค ว่าแต่ โอ้มีรถคันอื่นอ๋ออ๋อเปิดกระโปรงรถเพื่อหยิบสัมภาระยังไงแล้วนี่โอ้โห เปิดรถคนอื่นได้ไหมไม่ได้โถอะไรเนี่ย แล้วดูแคมป์มึงโอ้โหดูป่าดิคุณ ปั๊บค่อยๆผมจะค่อยเลื่อนๆไปดูนะผมเมาส์เมาส์ไม่โคตรเร็วเลยว่ะ โอ้โหมัน มาได้ไงก่อนวะเฮ้ยมาทางไหนเนี่ยอ๋อมาทางนั้น โอ้โหแคมป์ มันนี่สถานที่แบบ หนังสยองขวัญชัดๆเลยเนี่ยฮะ โอ้โหมีบ้านเราหลังเดียวแล้วก็ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยป่า ว่าแต่ไฟมาถึงได้ยังไงครับเนี่ยฮะไฟเนี่ย เดี๋ยวนะหลังแค่นี้เองอะ ดูโอ้โหมีทางเดิน โอเคโอ้ที่เหลือแม่งโล่งจัดเลยอะ ไกลสุดลูกหูลูกตาโอเคอันนี้อะไรเอ๊บดูซิอะไรเนี่ยตรวจดู เออทำไมมีแต่โอ้มีแต่คนญี่ปุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะยามาโตะ ทาคาชิ อาซาโยชิดะแล้วก็เอ่อไคโตะไคโตะมิโดริคุโดคุโดะคุโดคุโดคุโดวะคุโดคุโด ยูริโกกาวะฮัตสึ นากาโนะโอ้โห เดี๋ยว
Rikia Yamaguchi. Spot twenty-three is crossed out.
จุดที่ยี่สิบสามขีด ค่าอ๋อตายอะดิ
Akio Matsumoto is now at spot twenty-three.
อากิโกะมัตสึโมโตะอยู่ที่จุดยี่สิบสามเยี่ยมมากนั่นฉันเองเอ้าเอง
Great, that's me.
ก็เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
I will stay in the same spot as the missing person.
ฉันอยู่ที่จุดเดียวกันพอดีมีคนหายพอดี
Maybe that will help me to figure out faster what happened here.
อ๋อบางทีอาจจะช่วยคิดออกเร็วมากขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ โอ้เอ้ยเดี๋ยวทุกคน มีชื่อนี้ด้วย ฟุกุดะ ฟุกุดะ <laughs> ฟุกุดะว่ะมีฟุกุดะด้วยอ่ะ ไป อึ๊บ นิ่ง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 
I don't think there is anyone inside.
ไม่มีใครคิดอ๋อคิดว่าไม่มีใครอยู่ข้างในเอาแล้วโอเคเปิดได้อึ๊บ
The door is locked.
อ้าว
Where's the manager?
what the fuck ประตูล็อก แล้วเราจะไปหาเอ่ออันนี้รถผู้ตั้งแคมป์ใช่ไหม แล้วเราจะไปหาเขาที่ไหนครับ เดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันโอ้ทางนี้มีสะพานด้วย แผนที่ก็ไม่มี โอ๊ยเลย อ่าแผนที่ก็ไม่มี แล้วโอ้โหเดินไปหลงเลยนะ แม่ เจ้า
I have no reason to leave the camp that way.
อะ ฉันไม่มีเหตุผลที่จะออกอ๋อออกไปจากฉันโอ้โหมันมีกันด้วยว่ะเออกันแบบเฮ้ยมึงออกไม่ได้นะเพื่อน <laughs> เออมีระบบกันด้วยว่ะฉันไม่มีเหตุผลที่ต้องเดินออกไปจากเส้นทางแม่ โอเคดีนะที่มันไม่ได้แบบ อ่าอิสระขนาดนั้นนะแบบบังคับว่าให้เดินไปทางนี้นะ ดีเหมือนกันจะได้ไม่ต้องหลงอ่ะอ๋อเดี๋ยวนะ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองคืออะไรอ่ะ จุดแคมป์เหรอโอ้ตรงนู้นก็มีว่ะ โอ้
I no, my spot is not twenty-one or twenty-two.
อะอะรู้แล้วรู้ แล้ว เข้าใจแล้วเอ อ ห้ามเดินไปอ่ะห้ามเดินไปอ่ะเข้าใจเปล่า เอ้ยในเมื่อมันมันเกมออกจากญี่ปุ่นงี้เปลี่ยนเสียงเป็นญี่ปุ่นดีกว่าไหมอ่ะไม่มีว่ะ ไม่มีเดี๋ยวนะแคมป์ยี่สิบสี่ ของเราอะอะไรวะยี่สิบเอ็ดเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะดูอีกทีดิ อ้าวไม่พูดวะ ไปเดินตรงไป เดี๋ยวนะเรามาถูกทางใช่ไหมฮะยี่สิบสาม ยี่สิบสามทางนู้น โอเคไหนขึ้นไปดิ มันต้องพูดแน่นอนเอาไม่พูดละเฮ้ย เอาขึ้นไปได้ เอ๊ะเรายี่สิบสามเหรอโอ้จำไม่ได้แล้วว่ะเดี๋ยวเอ้าใช่เหรอโอ้ใช่ด้วยว่ะ
It's getting late.
เริ่มมืด แล้ว
I should find some firewood before it gets too dark.
เราควรหา ฟืนก่อนที่มันจะมืดไปมากกว่านี้โอเค โอเคแล้วก็อ่าฮะ เออเดินมาก็โอ้เหมือนจองที่แล้วก็มาตั้งแคมป์มาเนาะอ่ะฟืนอยู่นี่ โอเค อ๋ออ้าวฟืนฟืนพี่จะไม่หยิบขึ้นมามันจะโอ้โหต้องหยิบเฉพาะด้วยนะคือหยิบไม่ได้นะจ๊ะเออนี่ต้องหยิบตรงนี้นะโอเค
These should be enough for the night.
เท่านี้ก็พอสำหรับคืนนี้แล้วโอเค ไหนวะเราเราอ๋อนี่ตรงนี้ ใช้ โอเค ปึ๊บหยิบปั๊บอ้าวเฮ้ยหยิบปึ๊บอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวยังไงอะ ปืน แท็บเพื่อสลับรายการสิ่งของ แท็บ ปึ๊บอ่ะ โอเค
I need my lighter.
ฉันต้องใช้ ไฟแช็กน่าจะอยู่ในกระเป๋าสะพายหลัง
It should be in my backpack.
กระเป๋าสะพายหลังอยู่ไหนครับนี่ไง โอ้โหมา ปึ๊บโอเค แล้วก็อ่ะโอเคได้แล้วมั้ง มา ใช้ไป ปึ๊บ ใช้ปั๊บ โอเค มา เรียบร้อยจุดฟืนแล้วฮะ นั่งอ่านหนังสืออยู่คนเดียวคุณว่าแต่เองชื่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> อ่าฮะ
What is that?
นี่มันอะไรกัน นะ
I should check it out.
ฉันควรไปดูหน่อยฮะไปดูอะไรเพื่อนโอ้จะอ๋อ แน่ใจนะเพื่อน อ่าทำไมมันสั่นมันสั่นขนาดนั้นน่ะ มันสั่นมันสั่นแรงไปเปล่า มันมัน
It's too dark.
มันมืด มากมองตรงนี้ไม่
I can't see over there.
เห็นเลยฉันควรไปหยิบ ตะเกียงมาก่อนโอเค
I should get my lantern.
อึ๊บดูโอ้ยดูดูตะเกียงได้ โอ้ดูทำไมก่อนหยิบมาใช้สิ ตะเกียงแล้วก็ไงต่อ แล้วใช้ยังไงอะตะเกียง พี่ตะเกียงใช้ไงครับ นี่กูหยิบมาแล้วใช้แล้วใช่ไหมนะฮะ ทำไมมันเดินแบบนี้วะงงว่ะ ใช่มันเดินซ้ายขวาแล้วมันเดิน
It's too dark.
มันมืด มาก
I can't see over there.
ฉันควรไปหยิบตะเกียงอ้าว แล้วเมื่อกี้ไม่ได้หยิบมาเหรอ
I should get my lantern.
เอ้าเฮ้ยหยิบไปแล้ว What the fuck ก็หยิบมาแล้วไงเอ้าพี่ชายผมหยิบตะเกียงมาแล้วนะ เอาแล้วตะเกียงไปไหนอะ เอากูแดกเข้าไปแล้วเหรอตะเกียงเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอาเกมมันบั๊กเหรอเอาเฮ้ยเกมบั๊กว่ะ ผมกินตะเกียงเข้าไปแล้วทุกคน <laughs> โอ้โหกด F เพื่อใช้นะฮะไป เออ โอ้โหสว่างจัดเลยดีมากเดี๋ยว เอ่อทำไมมันขยับเองล่ะครับ หรือต้นไม้ต้นไม้ตื่นเต้นเหรอแบบมืดมืดแบบ ตื่นเต้นเองอยู่ๆก็ดูดีเฮ้ยมันไม่มีอะไรเฮ้ยเดี๋ยว อ่ะ
Oh.
มันแค่กระต่ายนี่เองไม่มีอะไรต้องกังวลไป
It was just a rabbit. Nothing to worry about.
เอ้ากระต่ายอยู่ไหนอะไหนอะกระต่าย กระต่ายมันทำอะไรฮะเมื่อกี้เขย่าต้นไม้เล่นเหรอแบบแบบโจยโจยกับต้นไม้เหรอไงฮะ
Hmm.
แปลกมากไฟดับ
Weird. The fire is out.
มันเกิดขึ้นได้ยังไง
How did that happen?
อ่า
Maybe the wind?
อาจจะเป็นลมพัด
Now I will need a few fresh pieces of firewood.
ตอนนี้คงต้องใช้ ฟืนสักสองสามอันอ่าโอเคใช้ฟืนอีก ไม่เองต้องไปจุดเพิ่มเพื่อน จุดไฟ
What was that?
อุ๊ยอะไรอะกุญแจเดี๋ยวกุญแจอะไรเนี่ย
What's this?
นี่มาอะไรกันกุญแจเก่าเหรอ
An old key. Some poor camper may be looking for it.
อ๋อ มีคน พัก
I will keep it, to return it to the manager in the morning.
อะไรวะนะเก็บไว้รักษาเพื่อส่งคืนให้กับผู้จัดการในตอนเช้า อ่าโอเค
I need to sleep well,
ถ้าต้องนอนหลับ ให้สนิทจะได้มีแรงสำหรับวันพรุ่งนี้
if I want to be at my best tomorrow.
อ๋อฮะอุ๊ยอะไรอะโอ้ นี่เราตื่นขึ้นมาแล้วเหรอ ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว อะหลับแล้วตื่นมาจากที่ไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะเก็บกุญแจแล้ววาร์ปอ่ะเออ fast travel อุ๊ย อะไรเนี่ย นอนเสร็จปุ๊บถูกลักพาตัวเลยฮะ โอ้แล้วดูเหมือนกำลังเวียนหัวด้วยอ่ะเออแบบ ดูภาพดิ โอ้ ฮะ เสียงอะไรอ่ะ ฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรวะน่า เปิดประตูโอ้ my god ฮอ มันแดงอ่ะมันแดงไปหมดเลยอ่ะ โอ้หลอนโอ้อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้เสียงคนนอนกรน โอ้อุ้ย ฮะ โอเคเดินไปก่อน โอ้เจ้ยโอ้ยเปลี่ยนโซนฮะโอ้สีแดงเป็นสีฟ้า โอ้ฟ้าออกเขียวๆอ๋อเจ้ย อ๋อจ้าฮะมีเสียงเปิดประตูอ่ะ แล้วไงต่อเดินต่อไปเรื่อยๆอ่ะผมพยายามพูดที่จะกลบเสียงโอ้ย มาโซนเดี๋ยวเราวนโอ้จะเฮ้ย เสียงอะไรเนี่ยเออ มีคนมีคนคำราม มันเสียงอ่าใครกำลังท่องอะไรสักอย่างโอ้โหโชว์ อู้ โอเคมีใครมาจุดเทียนไว้บนพื้นวะ โอ้ดูสิมีอะไรเฮ้ยจอยมาใจมาโชว์เออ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  อะไรอ่ะเออเออ ใจดูภาพเฉยๆอยู่ เออ เออเอออะไรตุ๊กตาเออตุ๊กตาโคตรน่ากลัวเลยเฮ้ยหยิบเหรอหยิบขึ้นมาโอ้เจ้า หมุน อ๋ออูจูบุยหมุนติ้ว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 เดบดบดบดกุลุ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 โอเควางลงก็ได้อ๋อจ้าอุ้ยกระพริบตาทำไมฮะฮะอุ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์อาจารย์
What was that?
ฮะเมื่อกี้นี่มันอะไรใช่มันคืออะไร วะ
What a strange dream.
อุ้ยมันแค่ความฝันแปลกๆแล้ว ทำไมมันมืดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตื้อตึ๊ดตึ๊ดตื้อมืดปิดปีอย่างเงี้ยครับ อ้าวแล้ว ฮะ ใช่ทางที่เรามาแน่นะ
I am Sure, these weren't there before I got to bed.
ฉันมั่นใจว่านี้ไม่ได้อยู่ใช่ไม่ใช่ที่ก่อนที่จะเข้ามา ไม่ใช่ทาง มันคือทางใหม่ กดอาฮ่าเรามี มาจากไหนเนี่ยเราเราหลุดมามิติอื่นแล้วเพื่อนใช่เลยคนอื่นๆก็ต้องเจอแบบนี้แน่นอน เขาหลุดมาที่มิติอื่น อาจจะเฮ้ย เสียงนกเหรอ เสียงนกสินะ โอเคฮะ เรา โอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อใช่น้ำตก โอ้ my god โอ้ yeah โอ้ ฮึบขึ้นไป อ้าวเจ้า เฮ้ยอ้าวแล้วพี่เดินไปไหนคนเดียวอ่ะเออจ้า หลังจากเดินป่าประมาณสามสิบนาทีตะเกียง ก็ ฮะ อ้าว โอเคเดินหน้าแล้วกันฮะ เรา เมื่อกี้คือก่อนหน้านี้มีการตัวตัวแบบตัวแบบฟลุปฟลุปเลยเหมือนแบบ สัญญาณภาพขาดหาย ข้ามสะพานมา เดินโอ้โหเดินตกได้ไหมไม่ได้ดีแล้วล่ะ โอ้โหป่าไผ่เดี๋ยวไผ่มันขึ้นบนน้ำแบบนี้เหรอใช่เหรอวะ เอาแต่บรรยากาศก็หลอนดีฮะไป โอ้ ตรงนู้นมีหิ่งห้อยด้วย ฮะ จดอ๋อ สำรวจหมู่บ้าน นี่คืออ๋อเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้าน หมู่บ้านโคโนฮะ หมู่บ้านนินจา โคโนฮะคังุเระครับใช่ป่าวะจำผิดใช่ป่ะชื่อ <laughs> ไม่ได้ดูนารูโตะนานละเอ่อ สำรวจหมู่บ้านเอ่อเดินเดินไปได้ไหมอ่ะไม่ได้เฮ้ยเดินไปได้ว่ะ
I don't think getting lost in the woods is a good idea.
อ่ะ โอเคฮะการหลงป่าไม่ใช่ความคิดที่ดีฮะโอเค โอเออฮะบ้านปิดหมดเลย ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาดีครับเออนั่นแน่ ข้างหน้าไปได้แต่ยังไม่ไปละกัน โอ้โหเราเราโดนดูดมาอีกมิตินึงนะเนี่ยใช่เลย แล้ว โอเคอันนี้เฮ้ยไปได้ป่ะ ฮะ เปิดได้ โอ้ ฮอ เก้าอี้สีแดง อะไรอ่ะ กระได ขึ้นไป โอ้ วะว้าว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  โอ้เย่ไม่มีอะไรเลยเดินเข้ามาทำไมเนี่ย โอเคฮะเปิดไว้อย่างนี้แหละประตูอะไม่ต้องปิดหรอก ปึ๊บ โอ้ยผมเริ่มขนลุกแล้วว่าทุกคน อ๋อฮะโอ้ยมัน มันเอ่อโอเคเข้าหลังนี้แล้วกันอ่ะเข้าหลังนี้ต่อ โอ้ยมีกุญแจล็อก เรามีกุญแจนี่ เอ้าไม่ใช่กุญแจนั้นหรอกเหรอ โอเคฮะโดน เดินไม่ใช่โดรนเลย มาบ้านหลังต่อไปของเรา ฮึบอาจ้อ มีรถเข็น แล้วก็โอ๊ยเออจะเออ โอเคครับผม แล้วก็ ว่างเปล่าอุ๊ยหยิบได้ เล่นได้ไหมโอ้เล่นได้ว่ะ แล้วอ๋อเฮ้ยต้องเล่นแล้วว่ะโอ้โหไม่ได้เลย ผมมันผมชอบซะด้วยเกมแบบนี้ฮึบ ลงมาเชิบ ฮึบ เปิดได้ไม่ได้อันนี้เอ่อเดี๋ยวนะฮึบชึบปั๊บไม่ใช่ปึ๊บ เดี๋ยวปั๊บปั๊บอึบอึบมานี่ช็อปช็อปชุบอาเชะอาโชอาเชสวยงามโอ้โหผมนี่มันโคตรอัจฉริยะเปิดกล่องปริศนาได้ฮึบได้อะไรซิวเอามาทำไมวะ ต่อไปก็ชึบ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 โอ้เราได้ของมาหนึ่งชิ้นนะฮะ จากการเล่น puzzle โอเค หยิบอะไรไม่ได้โอเคออกออกออกเลยเริ่มเริ่มเริ่มหลอนละเริ่มหลอนละโอเคเปิดประตูไว้ฮะบ้านหลังไหนเข้าแล้วจะได้รู้ไม่จะได้ไม่ต้องงง อันนี้เดินมาแล้ว โอเค หลังต่อไป มา puzzle ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ไม่ยากจนเกินไป มาหลังที่สามของเรา เฮ้เฮ้ ทำอะไรได้ไหม อ๋ออย่าบอกนะว่าเรา เราต้องเอาไปปลดล็อกกุญแจหลังนั้นแต่ขอเดินให้ทั่วก่อนละกัน ขอเดินให้ทั่วก่อนละกัน โอ้มา หลังต่อ โอเค หวังว่าจะ ไม่มีอะไรให้เล่นใช่ไหมมีหรือไม่มีมีไม่มีมีไม่มี ไม่มี บ้านหลังนี้ก็โล่งเปล่าๆนะครับผม บ้านหลังนั้นปิดอยู่ปิดไว้ อ่าฮะไปตรงต่อไปเรื่อยๆ คงจะไม่มีอะไรแบบพุ่งเข้ามา jump scare นะไม่เอานะ อย่านะอย่านะกรี๊ดนะบอกเลยนะ กรี๊ดนะกรี๊ดจริงๆนะ ฮึบอาเจ้า โอ้โหทำไมประตูเปิดอย่างนี้ โอ้มันมันมันแคบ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 ปึ๊บโอ้นี่มันบ้านช่างไม้ โอ้โหมีสิวด้วยหยิบหยิบไม่ได้หยิบเรื่อยหยิบเอ้ยเอ้ยอย่าบอกเอ้าไม่ไม่มีอะไรให้เล่น มีไหมมีไม่มีตะเกียงเก่าอุ้ยเฮ้ยเปิดได้ดิ ฮึบ อ่าโอเคเรียงภาพผมโคตรเกลียดเลยเกมแบบนี้ ยังไงวะ ฮึบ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 มั่วแล้วตอนนี้มั่วแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮึบฮึบเอ้ยขึ้นไปอ๋ออันนี้ต้องอยู่ข้างบนดิใช่ไหม ใช่เลย ไปไปฮึบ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 โอเคมาปั๊บปั๊บลงนี่เองลงมาข้างล่าง แล้วก็ต้องเอานู่นไปนู่นนี่ใช่ไหมปั๊บปั๊บ เออปั๊บปั๊บโอ้โห เกลียดจริงบอกเลยผมเกลียดจริงเกมแบบนี้ เออ อ่าฮะอาชึบอาชึบอาชึบฮึบ ฮึบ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  อ่าโอ้ไม่ work ว่ะ ฮึบฮึบฮึบโอ้ใช้เวลานานเลยบอกเลย ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบ auto complete เดี๋ยวมันมี auto complete ด้วยหรอไม่ฉันไม่อยาก auto complete อ่ะเออแต่ถ้าไม่ auto complete มันก็จะใช้เวลานานมากนั่นไงโอเคฮะ auto ไปเลยแล้วกันยอมแพ้ <laughs> ไม่งั้นนานโอเคกระป๋องน้ำมัน โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเกมนี้ challenge กับผมนี่บอกเลยเล่นเป็นชั่วโมงก็ไม่ไม่เสร็จอะบอกเลย <laughs> เออดีๆฮะมี auto complete ไอ auto complete ไป โอเคไปฮะ โอ้ยมีหิ่งห้อยตรงนั้นด้วย อ๋อโอเคต่อไปนี่หลังต่อไปของเรา จิ้งจอกเทพ เฮ้ย รู้สึกเหมือนจะ เราจะ ได้เจอท่านเทพแน่นอน มีจิ้งจอกอยู่นี้ก็คือเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเทพอะเทพคุ้มครองอะศักดิ์สิทธิ์อะเออ เรารอดแน่นอนมีเทพแบบนี้ ท่านจะต้องปรากฏตัวออกมาช่วยเราในยามที่เราโอ้ยจะ ในยามที่เราเอ่อ วิกฤต โอ้โห สักนิดสักนิดหน่อยก็เอาว่ะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะรูปภาพ รูปภาพ ภาพเอ่อ โอเคไม่มีอะไรฮะออกไปดีกว่า อ๋อโอ้ย ถ้าเดินไปจะหลงไหมอ่ะอ่าเดินได้ก็เดินไปอ่ะสำรวจให้ทั่ว หลังหมู่บ้านแล้วนี้มันไม่น่าพิสมัยซะ โอเคออกไปดีกว่ามาเราไปสำรวจภายในหมู่บ้านต่อกันดีกว่ามา หลังต่อไปหลังนี้ อะไรอะสากยะร้านเหล้า ร้านเหล้าร้านเหล้ามาก็ต้องมีเหล้าสิครับ โอ้โหแต่เหล้าเหล้าขวดโบราณมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยยบเปิดมาเปิดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ปึ๊บ มีอะไรไหม ไม่มีเลยร้านเหล้าไม่มีอะไรเลย มีแต่เหล้าแล้วก็โอเคออก อ๋อโอเคต่อไปบ้านหลังกลางแน่เลยนี่ <laughs> ไปเดินวนมาครบแล้วโอเค นี่แหละเราได้อ่าสิ่วมา สิ่วในการ ใช้พลิกล็อกประตูล็อกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแม่แป๊บนึงนะ อะไรอะเดี๋ยวแป๊บนึง E ตรวจ สอบ
The lock has too much rust for a key to be used with.
สนิม กุญแจหมุนไม่ ได้
Maybe I can find something to lubricate it.
เราต้องหาอะไรมาหล่อลื่นมันก่อน เอ้าเรา ได้น้ำมันมาแล้วนี่
The lock has too much rust for a key to be used with.
เอ อน้ำมัน
Maybe I can find something.
ใช้
Maybe this will help the key to turn.
อาจจะช่วยให้กุญแจหมุนได้ ใช้ อ้าวใช้ไปแล้วต่อไปก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้สิไม่ใช่ใช้กุญแจ ปั๊บอ่า เรียบร้อย คิวอะจูวะฮูโยฮู ไอ้ตกใจไปงั้นแหละโอ้โหทำไมที่นี่ดูใหม่จัง เอ้ย โอ้โอ้บ้านคนญี่ปุ่น บ้านเก่า เออเจอไหน โอทันโจบิโอเมเดโตสุขสันต์วันเกิด แล้วไงอ่ะสุขสันต์วันเกิดอ๋อ <laughs> <laughs> คิดว่าอะไรโอเคออก อาจารย์หุย ฮะเออไม่นะกระพริบตาแล้วก็โอ้ย
Sumire. I've got you a present.
มิสุเระ ฉันมีของขวัญให้มาให้ด้วย
What is it?
มันคืออะไรอ่ะ What is the โอ้ตุ๊กตาเอาตุ๊กตา
I got you this cute doll.
น่ารักตัวนี้มาให้เพราะมันดูเหมือนคุณเหมือนตรงไหนวะ
It looks just like you.
Thank you, Akihiko.
ขอบคุณนะอากิเกะ
I'll name her Sumire.
จะตั้งชื่อว่ามิสุเระเ
Just like me.
หมือนฉันเลย อ๋อฮะทำไมตั้งชื่อเหมือนตัวเองอ่ะ
What was that?
เมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะนานี้ มันก็เอาเจ้าเอาเจ้าฮะอะไรอ่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะอย่าทำให้ตกใจสิ ประตูไม่มีลูกบิด อ๋ออ้าวกระแทกไปดิครับประตูโอ้โหไม่มีลูกบิดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ประตู ประตูประตูจะไม่เปิดทำไมมันจะไม่เปิดล่ะ ประตูจะไม่เปิดเพราะอะไร เอาตาแทรกเข้าไปดูตรวจสอบ
I need to find something thin
มาแคะ ประตู
to try to un.
driver เรามีตัว driver เออเปิดออก เอ้าห้องเมื่อกี้นี้ห้องก่อนที่เราเข้ามา อ่ะฮะมีอะไรให้เล่นเดี๋ยวคิวเปิดไม่มี มีอะไรอีกไหมเปิดโชว์ไม่มีอะไรดื้อจังเลยเราเนี่ยฮะ ตรงไหนเปิดเปิดตรงไหนได้อีกเปิดอันนี้เปิดไปแล้วนี่ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ข้างล่างเปิดไม่ได้ต่อไปอันนี้เล่นไม่ได้ ที่นอน E จับขึ้นเพื่อแล้วไง หมุน เอาโยนฮะ จับปึ๊บ โยนไป เพื่ออะไรก่อน เพื่ออะไรก่อนปึ๊บมีตรงไหนเปิดได้ไหมเปิดไม่ได้ โอ้โหเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นตู้แปลกๆแล้วมีกุญแจล็อกอ่ะ กูเออ ตรวจดู อ่าหมุนหมุน ไม่มีอะไร ปึ๊บ อะไรอ่ะ ซึบาราชินานาเนนโอเมเดโต อ๋ออาริกาโตอ๋อซึบาราชินานาเนโนอาริกาโต ขอบคุณเจ็ดปีที่ ซึบาราชิงดงาม ที่วิเศษเจ็ดปีขอบคุณนะฮะสำหรับเจ็ดปี ที่แสนวิเศษอ๋อจะเฮ้ยเออฮะ มันเป็นเจ็ดปีที่แสนที่จะวิเศษ จริงๆใช่ไหมอ่ะ
I'm sorry for your loss.
เสียใจด้วยสำหรับการ เสียของคุณขอโทษ
We are also sorry that we couldn't figure out what happened to your daughter.
ด้วยเราไม่สามารถหา สาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวของคุณน่ะ เอาเจอ
Can we at least
อย่างน้อยเราก็ สามารถเผาเธอไปพร้อมกับตุ๊กตาได้ไหม
cremate her with the doll? She loved her a lot.
เธอรักตุ๊กตานี่มากๆฉันไม่แน่ใจว่าเธออยากจะให้
I'm sure she'd like to be with her.
มันไปอยู่ด้วยกันไหม
Even now.
ขอโทษด้วย
I'm sorry, Mister Suzuki,
ซูซูกิ
I don't think that is possible.
ฉันไม่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ อ่ะฮะโอ้ยเราได้รู้แล้วอะอะไรอะเวอร์ชันทดลองจบแล้วขอบคุณสำหรับการเล่นอะไรเนี่ยเอาจบแล้วเหรอมีแค่เนี้ยนะเอาที่เวอร์ชันทดลองลูกเหรอ demo อ่ะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Horror ที่เรา ไม่ใช่สิที่ผมไม่ได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับผม ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยครับผมบ๊ายบาย